กลับมาระวังภัยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้ประชาสัมพันธ์กันนอกจากเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้แล้วนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะซึ่งทางทีมงานระวังภัยได้ร่วมกับเครือข่ายของเรานะคะคุณผู้ชมทางบ้านเดินทางไปให้ความช่วยเหลือชาวไทยภูเขาครอบครัวหนึ่งนะคะที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งมี ท่าน ขออภัยค่ะเป็น ผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาในครอบครัวนั้นมีทั้งหมดห้าชีวิตในส่วนของลูกนะคะแล้วก็มีตัวผู้หญิงท่านนี้แล้วก็สามีแต่ปรากฏว่าลูกสามคนในจำนวนห้าคนนั้นป่วยเป็นโปลิโอนะคะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ทางเราเองนะคะได้ร่วมมือกับภาครัฐนะคะแล้วก็คุณผู้ชมของเราเดินทางไปให้ความช่วยเหลือนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงนี้ดิฉันขอแรงคุณนยานะคะเข้ามาช่วยกันพูดคุยแล้วก็หนึ่งคนสำคัญนะคะเมื่อสักครู่ก็อยู่ในรายการของเราเนี่ยนะคะคุณ Pacharapapon พุ่มประพันธ์นะคะที่เดินทางไปที่อำเภอสวนผึ้งด้วยตัวเองให้เข้ามาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณนยา
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เตียกรคุณ Pacharapapon เดี๋ยวให้คุณ Pacharapapon เล่าเลยดีกว่านะคะว่าเอ่อเรื่องราวเป็นยังไงที่ไปที่มาเป็นยังไงแล้วทำไมทำทำไมรายการของเราถึงได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้
ครับ ครับก็ตั้งแต่ที่เราเข้าไปในป่าสวนผึ้งนะครับเพื่อสำรวจการบุกรุกนะครับเราก็เกาะติดการทีนี้ครั้งล่าสุดที่เข้าไปในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฟื้นฟูป่าก็ปรากฏว่าไปกับทหารแล้วเราไปพบครอบครัวของชาวเขาคนหนึ่งนะครับชื่อนางดีจาโพเนี่ยนะครับก็จะเห็นจากภาพนี้ครับมีลูกทั้งหมดห้าคน
ค่ะ
แต่ว่าสามคนคนที่สอง สาม สี่เนี่ยป่วยเป็นโปลิโอก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเข้าไปเนี่ยทหารก็เอาข้าวไปให้ละ
อืม
เป็นข้าวสารแต่ก็ยังไม่เพียงพอ ทหารบอกว่ายังไม่เคยมีใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือเลยนะครับหลังจากออกอากาศไปวันนั้นเนี่ยนะครับก็มีหลายคนนะครับฝากเสื้อผ้าฝากขนมมาสิ่งของ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่จำเป็นรวมแล้วทั้งหมดที่เดินทางกันไปเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสิบหกคนนะครับ
ค่ะ
อืมบางคนก็ทำธุรกิจส่วนตัวก็เสียสละเวลามาจะเห็นว่าการเดินทาง
เป็นภาพ
ค่อนข้างลำบาก
ค่อนข้าง
ค่อนข้างลำบาก
เหมือนกัน
ค่อนข้างลำ
พื้นที่ปิดนะครับเป็นทางที่ลาดชันแล้วเราก็เนี่ยครับต้องเดินเข้าไป
ค่ะ ที่เป็นกลุ่มอาสาสมัครที่เข้าไป
เป็นกลุ่มอาสาสมัครมีเด็กๆด้วยนะครับที่เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับสิบหกท่านมีชาวต่างชาติสองคนเป็นชาวเดนมาร์กนะครับ
ช่วยเหลือ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ที่พอดีเอ่อเขาจะหาทัวร์ที่จะไปเที่ยวก็เลย มาที่นี่พอรู้ว่าเราจะไปช่วยเนี่ยนะครับน้องๆที่ที่มา สามสี่ คนเนี่ยนะครับน้องต้นข้าวน้องดิวน้องน้ำฝน
ค่ะ
หลายๆคนที่มาน้องไปเห็น เรียกว่าอายุใกล้เคียงกันกับเด็กที่ป่วยเป็นโปลิโอนะครับ
ค่ะ
จะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่าเขามีความสุขความสมบูรณ์มากกว่าเยอะๆเลยนะคะก็เหมือนเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะ
เขาก็ อืม ครับ ของนี่ก็จำ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเรื่องของอาหารการกินจานชามผ้าอ้อมนะครับหรือเงินสดนะครับก็เข้าไปทั่วถึงไม่ไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะของคุณดีจาโพคนเดียว
เรายังมี ใช่เป็นครอบครัวโดยรอบทั้งหมดเลยกว่าห้าสิบชีวิตนะครับก็เดินมามารับสิ่งของขนม
ค่ะ
นะครับ
อืม
เท่าที่ดูจากภาพเห็นแล้วมีเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำทางเข้าไปเพราะว่าเราจำทางไม่ได้อย่างที่บอกไปว่าเป็นพื้นที่ปิดแล้วก็ตรงก่อนที่จะขึ้นบ้านเขาเนี่ยเป็นบันไดดิน
ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะชันมากๆเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีเด็กเต็มเลยนะครับมารอรับสิ่งของ
ค่ะ
อืม นะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่นอกจากครอบครัวของคุณดีเจโพสแล้ว เอ่อ คนอื่นในหมู่บ้านนี่เป็นอย่างไรบ้างคุณ Pacharapapon
ความเป็นอยู่ก็ลำบากครับคุณติยากรครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขาดในเรื่องของ
ค่ะ
เครื่องอุปโภคบริโภคด้วยนะครับเสื้อผ้าเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยไปเจอชาวเขานะแต่ว่าเสื้อผ้าเขายังใหม่เพราะว่าหลายๆจุดเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเวลาคนไปก็จะไปช่วยแต่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็น
ค่ะ
อืม
พื้นที่ปิดด้วย
เคยไหมคะ
หน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือเขายืนยันมานะบอกว่ายังไม่เคยเลยยังไม่เคยมีใครเข้ามานี่เป็นกลุ่มแรกแล้วเวลาเขาเห็นเนี่ยเขาเขาก็ยิ้มดีใจแล้วก็อยากจะให้เข้ามาอีกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ดูดูดูพื้นด้วย พื้นแข็งแข็งแห้งแห้ง
สะบัดตูดเลยล้อฟรีล้อฟรีพี่อ่อนล้อฟรี
เก่งไหมไป
ไปเข้าเลย
รอก่อนรอก่อน อุ้มอย่าให้แม่จูงมือ
เดี๋ยวมีเสียงนะครับเป็นเป็นบรรยากาศของการลงพื้นที่ไปนะครับ
อา ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อ่าของหนู
เข้าไปแล้วถังเข้าไปแล้ว
อ๋อ
อ้าวกาแฟเนี่ยนั่งกินได้
อันนี้ของหนูเลยนะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
นี่ก็คือช่วยช่วยกันแบ่ง
อ่าอ่าเนี่ยเอาไว้ให้น้อง
นะคะ แบ่งความช่วยเหลือกันไป
ของที่เอาไปให้ก็จะเป็นพวกขนมนะคะ
ครับ
ขนมของใช้เด็กๆดีใจมากนะคะ
ครับ น้องธนายุทธก็เป็นลูกคนที่สองเนี่ยนะครับที่กำลังแกะทอฟฟี่อยู่นะครับก็ยิ้มดีใจนะครับมีคุณผู้ชมที่ไปด้วยเนี่ยถามว่าถามว่าน้องยังต้องการอะไรอีกน้องบอกว่าพอแล้วพอแล้วครับตรงนี้เยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
ที่ได้มาเขาไม่เคยได้เ
อืม
ค่ะ
ขาก็เล่นของเล่นนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ เห็นว่าคุณ Pacharapapon ทำสกู๊ปมาด้วยเรื่องหนึ่งนะคะ
อ่ามีก้อนนะครับเป็นเป็นสกู๊ปเรื่องนึงการลงพื้นที่ของเราแล้วก็มีเสียงของคุณผู้ชมรวมถึงเด็กที่เป็นโปลิโอเนี่ยปกติไม่เคยพูดนะครับแต่ว่าพูดกับทีมงานเราครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงน้องๆกันค่ะ
ไปฟังกันค่ะ
แล้วนะครับตอนนี้ก็นำสิ่งของมาพร้อมที่จะนำแจกจ่ายแล้วล่ะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่บ้านห้วยน้ำหนักแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องจอดรถคาราวานของระวังภัยไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็อาศัยรถทหารคันนี้ไปนี่เป็นเสื้อผ้าที่คุณผู้ชมทางบ้านนั้นฝากมานะครับเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับตอนนี้เราก็ต้องขนขึ้นรถทหารไปก่อนนะครับ อันนี้ครับเป็นเสื้อผ้า แล้วเราอยู่กันยังไงพี่น้องเราช่วยกันดูแลยังไงอะครับ
พอเราก็เล่นเล่นครับ
เนาะ
แล้วแล้วหนูอยากได้อะไรอีกไหม
พอแล้วครับแค่นี้
พอแล้วแล้วแล้วเวลาแม่ไปทำงานหนูอยู่กับใคร
อ๋อมีอยู่แค่สามคนเองค่ะ
อยู่แค่สามคน
ครับ
แล้วแล้วแล้วหนูเล่นที่ไหน
หนูเล่นบ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อเล่นที่บ้าน
ที่เห็นแล้วทำไมถึงอยากจะมาช่วยอะครับ
เขาน่าสงสารน่ะค่ะ เขาแบบไงล่ะ เขาไม่มีที่ทำมาหากิน เขาไปไหนก็ไกลหมด อย่างเงี้ย ไกลหมอ การที่เราจะไป ออกไปซื้อของกินอะไรก็ เขาก็คงจะไม่มีสตางค์อะเนาะ ว่ามันบาป เราก็อยากจะช่วยเขา อยากจะมาอีกอะ พูดง่าย ๆ อยากจะมาอีก น่าสงสาร
เคยเจอกรณีแบบนี้ไหม
เคย ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะมาช่วยเหลือแบบนี้นะ
ดูจากในภาพในทีวีหรือว่าภาพที่นำเสนอไปแล้วมาเห็นของจริงเป็นยังไงครับ
น่าสงสาร อยากจะมาอีกน่ะค่ะ นะคะ อยากจะมาอีก
ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะคะ ที่มีจิตใจดีดีงามอย่างนี้ก็อยากจะให้มาช่วยกันดูแลหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความร่วมมือร่วมใจนะครับระหว่างรายการระวังภัยแล้วก็ผู้ชมทางบ้านกลุ่ม Facebook Twitter นะครับที่มาร่วมนำสิ่งของมาช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูกป่วยเป็นโปลิโอเนี่ยนะครับและหลังจากนี้เราก็ยังคงเกาะติดแล้วก็ติดตามการให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องครับเสงี่ยมโคสาถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ทีมข่าวระวังภัยรายงาน
ค่ะ
เห็นบรรยากาศแล้วก็ปลื้มใจนะคะก็บอกว่ากิจกรรมนี้คงไม่ใช่เป็นกิจกรรมสุดท้ายแน่นอนสำหรับทีมงานระวังภัยของเรา
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็เป็นน้ำใจนะคะที่คนไทยแบ่งปันให้กันได้ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนก็ตามนะคะ